ร้านเวียดนามไหม 안녕하세요 โคจังเนาะ เอากลับบ้าน แต่มินสิเอาอันนี้อันนึง
อ้ายเอาแค่ก๋วยเตี๋ยว
มินสิเอาก๋วยเตี๋ยวเนี่ย อันนี้คือก๋วยเตี๋ยวเนี่ยก๋วยเตี๋ยวเนี่ยสองเนาะหนึ่งสอง อันนี้ข้าว มีอย่างอีกนะ ชาอึมต่อไป โอไก่ราดซอสอันนี้ข้าว พอแล้ว
원하시 는 결 제 방법을 선택해 주세요.
สองอัน
주문하신 리 스트를 확인하시고 확인 버튼을 누르세요.
ใส่
신용카드를 화면에 보이는 그림처럼 넣어주세요. 결제가 끝날 때까지 신용카드를 제거하지 마세요. 영수증을 출력하시겠습니다.
เย่เอาใบเสร็จไหม
결제가 끝났 습니다. 신용카드를 꼭 빼주 세 요.
คิวออกแล้ว คือแม่คิวหลายแถวว่างไว้นี่
รอคิวบัดนี้
ไป เย่ รอคิว
คิวหลายแต่คือบ่เห็นมีคนนะ
บ่คิวเก่าเขา นั่งไสก็ได้อะ นี่พาลูกพี่มากิน
เอาสีเทาอีกตัวหนึ่งเด้อแต่แต่สิเอาเอาแบบตัวตัวปักตัว
เฮ้ย เออ
สีเทานะเอาตัวปักในกี่หลายๆแค่อยู่อันนี้มันตะกี้
นี่คือเมนูอาหารเวียดนามนะคะทุกคน
โอ้ไม่ได้ครับผม
แต่แซ่บของเพิ่นอยู่เดะล่ะ มักกินก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวกับผัดหมี่แซ่บ อืม ว้าว หม้อ โอ้